หนูอยากได้ตู้เคาน์เตอร์สแตนเลสที่มีกันของตก และขอความลึกพิเศษ เจ็ดสิบห้า เซน และเป็นระบบ no frost ไม่มีน้ำแข็งเกาะพี่ช่วยแนะนำหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ ก็จะต้องเป็น สอง รุ่นนี้เลยนะคะ เคาน์เตอร์สแตนเลสทั้ง สอง ใบนะคะ ขนาดเท่ากันหน้ากว้างหนึ่งเมตรยี่สิบนะคะ แล้วก็ลึกพิเศษ เจ็ดสิบห้า เซนนะคะ ความสูงของฉากกันตกนะคะ สิบห้า เซน แล้วก็ความสูงของตั้งแต่เคาน์เตอร์ลงไปที่ล้อนะคะ แปดสิบห้า เซนค่ะ รวมเป็นความสูงทั้งตู้นะคะ หนึ่ง เมตรค่ะ มีทั้งแบบแช่เย็นแล้วก็แช่แข็งนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในกันเลยค่ะ ข้างในนะคะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ไม่มีน้ำแข็งเกาะนะคะ แล้วก็เป็นอุณหภูมิสำหรับแช่เย็น แล้วก็ชั้น ชั้นตะแกรงปรับระดับได้ค่ะ แล้วก็จะมีตัวโชว์อุณหภูมิดิจิตอลอยู่ด้านหน้านะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะ เป็น ที่สำหรับรังผึ้งของตู้นะคะ อยู่ด้านหน้าสามารถทำความสะอาดได้ง่ายค่ะ ค่ะ แล้วก็ความจุทั้งสองใบนี้นะคะ เท่ากันค่ะ ก็คือ สองร้อยสี่สิบห้า ลิตรนะคะ ตัวแช่แข็งเนี่ยจะทำอุณหภูมิอยู่ที่ ศูนย์ ถึงติดลบ สิบแปด นะคะ ส่วนตัวแช่เย็นเนี่ยจะทำความเย็นได้ที่ ศูนย์ ถึง ห้า องศาค่ะ เดี๋ยวจะพามาดูตัวแช่แข็งเลยนะคะ นี่ก็คือแช่ไอศครีม แช่แข็งแบบนี้นะคะ แล้วก็ไม่มีน้ำแข็งเกาะค่ะ เป็นทำความเย็นจากพัดลมนะคะ ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาสรุปราคานะคะ ก็คือตัวแช่เย็นหน้ากว้างเมตรยี่สิบนะคะ รุ่นนี้เลยที่มี ฉากกันตกมาให้นะคะ ราคา สามหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย บาทค่ะ แล้วก็ตัวแช่แข็งนะคะ รุ่นนี้เลยนะคะ ราคา สามหมื่นแปดพันแปดร้อย บาทค่ะ ก็สามารถทักมาได้นะคะที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สาม สี่ สาม สี่ เก้า ห้า สี่ สี่ หรือว่า ไลน์ ไอ ดี แอส ไอ แล้วก็ โมเดิร์นคูล พิมพ์เล็กค่ะ
สนใจเข้ามาดูสินค้าตัวจริง เข้ามาดูได้ที่หน้าร้านตู้แช่สาขากรุงเทพพุทธมณฑลสายสอง เปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา แปดโมงครึ่งถึงห้าโมงเย็นนะคะ
โดนใจคนอย่างเธอ ไม่มีเงินทองมากองให้ใช้ มีแต่ของที่อยู่ข้างในคือคำว่ารักจากใจของคนเสอเสอ ได้โปรดมองกันตรงที่หัวใจจะได้ไหม โปรดมองให้ลึกถึงข้างใน ฉันมีอะไรให้เธอมากมาย หัวใจของเธอฉันเก็บรักษามันเอาไว้ หมดทั้งชีวิตและหัวใจ ฉันยอมเธอไว้เธอ